เพ็งนรพัฒน์ครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอุดมลักษณ์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ พรรคภูมิใจไทย วันนี้มีเรื่องเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน มา ผ่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือในเรื่องของสะพาน ของบ้านกุดปะขาวที่ขาดตั้งแต่น้ำท่วมปีที่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้รับการดูแล ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนมากนะคะก็อยากจะฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้ สร้างสะพานให้ใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนมากจริงๆ สะพานที่สองก็คือสะพานบ้านขนาตำบลน้ำอ้อมไปยังตำบลเวียงเหนืออันนี้ก็ขาดตั้งแต่น้ำท่วมปีที่แล้วเช่นกันนะคะ เรื่องต่อมาที่จะฝากท่านประธานก็คือเรื่องของถนนชำรุดในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ฝนตก ทำให้ถนนชำรุดมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือถนนจาก บ้านด่านบ้านโศกคำป้อมนะคะไปยัง บ้านคำสะอาดตำบลท่าค้อนะคะผ่านหลายจุดที่มีถนนพังมากก็คือบ้านท่าสว่าง ตำบลนนสำราญ บ้านรุ่งอรุณตำบลนนสำราญนะคะอันนี้ก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็คือทางหลวงชนบทให้ช่วยดูแลด้วยเพราะว่าผ่านหลายตำบลหลายหมู่บ้าน ระยะทางประมาณสามสิบกิโลอันนี้เชื่อมต่อไปยังอุบลราชธานี จนจบเส้นสองสองสี่นะคะ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วย ดูแลด้วยนะคะอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นจากไหลดุมตาเหมา นะคะตำบลสังเม็ก ถนนพังมาก จนจะหน้าฝนครั้งใหม่นะคะอย่ายังไงก็ฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยซ่อมแซมให้ประชาชนได้ สัญจรไปมาได้อย่างปลอดภัยนะคะในช่วงนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานมากค่ะขอบคุณค่ะ